ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นในหน้า DG1688G นะคะทุกคนมาเล่นนกฟีนิกซ์ค่ะ วันนี้พกทุนมา 1,300 นะคะนิดๆโอ้โหมาแล้ว 500 บาทนะคะทุกคน นี่อีก 300 ทุกคนนะ มาไวมาก โอ้โหของจริงอ่ะเกมเนี้ยฟีนิกซ์นะทุกคน กับเต็มช่องเลย520 บาท ถ้า พูดไม่ทันขาดคำเลยนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้ โอ้โหยังไม่เข้า เข้าดีขนาดนี้นะคะทุกคนหน้า DG1688G เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปหมุน auto กัน ตอนแรกเราเล่น bet ละ100 บาท ตอนนี้ปรับ bet ลดโอ้โหลดลงมาได้ชนะการหมุนฟรี 12 ครั้งนะคะทุกคน ได้อีก 12 หมุนน่ะ คิดเอาอ่ะ คิดเอา โคตรจะเก่งเลยว่ะ พกทุนมา 1,300 1,400 คอยดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน คูณ 5 ไปละ ยังไม่เข้าเลยเว้ย โอ้โห คูณ 6 เข้าไป ให้สมดังที่ขี้โม้ไว้หน่อย ไม่ใช่ จะมาเป็นแบบนี้นะ แต่มันจะไม่เข้าแบบนี้ไม่ได้นะ คูณ 9 เข้าไป 337 บาทจ้ะ อีก 3 มาอีกสัก 5 สัก 6 ดิ จะได้อีก 12 คูณ 12 โอ้โห ขายกี่ตัวเดียววะ ถ้าวัดมา ขนาดไม่กี่บาทนะ ยังได้เยอะอะ คูณเข้าไป คูณ 15 ละ 16 โอ้โห 16 คูณ 30 400 กว่าบาท สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห 18 คูณ 15 270 บาท โอ้โห คูณ 19 ไปครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดไหมครับ สุดยอดมากเลย โอ้โห ได้มา1,000 กว่าบาทกำไร 2,000 กว่าบาทแล้วนะ DG1688G สุดยอดว่ะ โอ้โห ไงครับน้องๆ สู้เปล่า 24 การหมุนฟรีเงินรางวัลรวม 2,677 บาท 50 สตางค์นะคะทุกคน ก็ได้กำไรมาประมาณ 3,000 ประมาณ 3,000 2,000 กว่า 3,000 นะคะสำหรับหน้านี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ